สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเรามีสาระดีๆเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากครับ วันนี้จะเสนอ ห้า ประโยชน์ดีๆของชาเขียวครับ ชาเขียวเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ใครๆหลายคนชื่นชอบ เนื่องจากมีรสชาติอร่อยและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เมื่อดื่มชาเขียวทำให้รู้สึกสดชื่น และชาเขียวยังให้พลังงานที่ค่อนข้างต่ำเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพอีกด้วยครับ ประโยชน์ข้อแรกของการดื่มชาเขียว หนึ่ง ใช้ดับกลิ่นปากและลดแบคทีเรียในช่องปาก เนื่องจากสารสกัดจากชาเขียวจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ครับ สอง ช่วยลดน้ำหนัก เนื่องจากมีสารแคทีซีน มีฤทธิ์ในการเพิ่มการเผาผลาญพลังงานและไขมัน จึงส่งผลต่อการควบคุมน้ำหนักของร่างกายครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง DooDee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สาม ชาเขียวช่วยทำให้อารมณ์ผ่อนคลายมากขึ้น เนื่องจากระบายความร้อนจากศีรษะและเบ้าตา ทำให้สดชื่นและตาสว่าง สี่ ใช้เป็นยาพอกรักษาแผลอักเสบ แผลผุพอง และยังสามารถใช้เป็นยากันยุงได้ครับ ห้า ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้น มีความเปล่งปลั่ง